เฮ็ดหยังนี่ ฮะ
คั่วกวาง
ฮะ
คั่วกวาง
เออ กะละกวาง เออ กะกวางโส้งเปิ้นเอามาคั่วหมด
เออ กวางกี้
กี้ตี้ไหน
มีโส้งตี้ไหน
ก็บ่มีจะใด ก็มีโส้งหั้นเลย เออ เอาไหนมา
เปิ้นเรียกว่ากวางกี้
กวางกี้จะใดอ่ะ ก็กวางโส้งเปิ้นได้มาตะกี้สามสี่ตั๋ว ก็ตั๋วผมเปิ้นมาคั่วหมด เออ นี่เอาไหนไปจนเนาะ
จน
เออ ฮู้เรื่องครับล่ะ
คั่วแกล้มเหล้า
เออ เป๋นว่าจะอั้นเอาไปแกล้มเหล้าเหีย โอ้ กวางอุตส่าห์ไปซอยมา กว่าจะได้ กวางเปิ้นไปแกล้มเหล้าเหีย เออ นั่นเต๊อะกู พอเนาะ พอเนาะ เหลียงอ้ำซามาอยู่บนกระทะปู้นน่ะ ตาย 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 เอากวางกั๋นครับ ไปคั่วเหีย อย่างเงี้ยไหนนะ อันนั้นได้เอาไหนไปจน ฮะ
จน
ไปจนแล้ว
ไปจนน้ำมันนี่ดูอ่ะ
เออ เว้ย อันนี้เฮ้ย เอาไปจนน้ำมันเหียละ หมดกั๋น กวางโส้งกู ในจนนะ จนเหียละ เออ เอาเนาะ เนาะ
เอาไปเลย
เอาไปใส่ถ้วยเหียละ เออ พอแล้ว พอแล้ว เอากวางเนาะ ตายละ กวางโส้งเอาไปคั่วเหียหมดแล้ว